ครับในยุคสมัยนี้โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ และสิ่งที่จำเป็นยิ่งกว่านะครับ ก็คือ เวอร์ชั่นในโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ ในแอปของธนาคารต่างๆนะครับ อย่างเช่นแอปไมโมของออมสินแอป เป๋าตังของกรุงไทยนะครับ ที่เราจะต้องใช้ในโครงการเราชนะนะครับ ในในไวๆนี้นะครับ เร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเราก็มาเตรียมพร้อมกันหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า แอปต่างๆนี้แอปของธนาคารต่างๆนะครับ จะต้องใช้ เวอร์ชันของโทรศัพท์ ที่จะติดตั้งแอปนะครับ ในเวอร์ชันที่ หกจุดศูนย์ ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นคือ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ครับฉะนั้นเราก็มาเข้า ดูเวอร์ชัน ในเครื่อง oppo กันเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้เครื่อง oppo นะครับ ครับขั้นแรกก็เปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าเข้าไปนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตั้งค่า เข้ามาตั้งค่าแล้วนะครับทีนี้เราก็ เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นไป ขึ้นไปให้สุดเลยนะครับ สุดเลยเราก็จะเจอนะครับ คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราเจอแถวที่เกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วเราก็ กดเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ครับ ทีนี้ก็ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ชื่อแรกก็จะเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ นั่นคือ oppo เอ เจ็ด นะครับ แล้วก็ แถวที่สองก็คือรุ่นของมันนะครับ แถวที่สามก็คือ เวอร์ชันของ Color นะครับ แถวที่สี่นี่นะครับ คือเวอร์ชันของ Android คือเวอร์ชันของโทรศัพท์เรานะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็เวอร์ชัน Android อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ใช้กับแอปธนาคารต่างๆได้ อย่างสบายเลยนะครับ ฉะนั้นก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ก็ดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเวอร์ชันของ Android ตัวที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับ มีเวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์นะครับ ใน การโหลดแอปธนาคารต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ธนาคารต่างๆ ตอนนี้ อัปเดตเวอร์ เวอร์ชันของแอปขึ้นมาเป็น หกจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องต่ำกว่า หกจุดศูนย์ แสดงว่าเราใช้ไม่ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อเครื่องที่ หกจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ